กินของคน
อืมปลาหมึก
เราสิไปซื้อกินเอง
ถึกเลขได้เลี้ยงปลาหมึกปลาหมึกเจ้าดังเยาวราชจ้ะ
เขาจะเก็บอะไรน่ะ เขาจะเก็บอะไรมันว่ามันจะเก็บแล้วมันอีกกี่กี่นาที
เอาหักกระสามถุง
อ้าวปีกเลย
มันจะเก็บสามทุ่มนี่มันจะเก็บแล้วนี่
มันมีลูกค้า
อืมจังไหนมันจะเก็บแล้วสี่ทุ่มมันเก็บแล้ว
เด้อจ้าปลาหมึก
มันมีคน
อืม
นี่เขากินตัวนี้
มันบอกมันไงนะว่า
เขากินตอนหนึ่งก็ได้
ถ้าเจ๊ถ้าเจ๊กลับมาช้านี่คือเก็บแล้วนะมาไม่ทันแล้วนะ
ที่กระดูกอ่อน
ที่มันบอกกับมันไงนะ
นี่พี่น้อยอยู่ในหมอเนี่ยอยู่ในนี่ก็ยังย่างอยู่
มันก็ใจดีได้ลูกน้องมันเรื่องเขาปกติหกคนลูกน้องมันนะ
มานั่งนั่งนั่ง นั่งรถเอาบไดกินเขากินตอนเดียว ปลาหมึก
ยังย่างอยู่
ต่อด้วยปลาหมึกไว้ ตำมะฮุ่งกับเพชรพอแห้ง ปลาหมึกอีก
โอ้ยพี่น้อยสิหาย
นี่ก็เอากล้วยมากันเผ็ดเลย
มึงจะไปซื้อเหรอหลง
ใช่เหรอพอล่า
ฮะมึงจะไปซื้อเหรอ
มันมีคนย่างมันอยู่
เอาตั๋วลูกค้ายังลูกค้าบอกเอา
เรื่องปลาหมึกเจ้าดังเอ้ยถึงเลขเศร้าบาทเจ็บปลา
แจ่วมันคือบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
เรื่องน้ำจิ้มมันจะออกผสมเนี่ย
เค็ม จริงนะ